เอาละครับก็สวัสดีแฟนๆองุ่นทุกท่านนะครับผมที่ติดตาม และกำลังศึกษา กับองุ่นนะครับผม วันนี้ผมก็พามาชมองุ่นสายพันธุ์ Black Opal ครับที่เข้าสี เรียบร้อยครับรอ ตัดขายนะครับ ตอนนี้ความหวานเขาอยู่ที่ 19-20 บิตประมาณนี้ฮะสำหรับ องุ่น พันธุ์ Black Opal นะเวลานี้ฮะ ก็ถือว่าโอเคครับ คือดูหลักๆก็คือองุ่นเขาแบบ ลูกเขาใหญ่สมบูรณ์มากเลยนะครับ ดูฮะ เกือบเท่านิ้วโป้มือฮะ เนี่ย การ ทำให้องุ่นเขาลูกใหญ่ สมบูรณ์นี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ก็คืออยู่ที่การสร้างกิ่งนะครับเนี่ย ถ้าเราให้ปุ๋ย ให้น้ำข้อดีกิ่งเขาสมบูรณ์ จะพวงเล็กพวงใหญ่ลูกองุ่นก็ โตเท่ากันหมดนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะดูกิ่งลักษณะกิ่งเขาก็ ใหญ่ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็คือกิ่งเขาสมบูรณ์ ลูกเขาก็จะออกมาสวยนะครับ นี่ฮะ คือ เนี่ยฮะผมเองก็ให้ปุ๋ยเขาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วที่สำคัญนะก็คือปุ๋ยคอกนะครับทางดินนะฮะ ที่ขาดไม่ได้เลย ของผมก็ให้ไป2รอบนะครับ ในขอบหนึ่งที่ ในการดูแลเขานะฮะรอบหนึ่งก็ให้ ปุ๋ยคอกเข้าไป2รอบ ครับ ก็ลูกใหญ่นะครับ เขาก็เลย มีความสมบูรณ์นะครับ ก็เข้าสีขนาดนี้ผมก็ยังให้น้ำอยู่นะครับ ให้น้ำอยู่ ผมจะไม่งดน้ำให้เขาเลยนะครับเพราะว่า จะเกิดปัญหาช่วงที่เราบำรุงต้น สะสมอาหารเขาอีกรอบมันจะ ทำให้องุ่นออก ยอดมาใหม่นะครับ แล้วเขาจะไม่สะสมอาหาร มันจะทำให้เราเสียเวลาในการ สะสมอาหารเขาไปอีก ถือว่า ประมาณเดือนหนึ่งนะฮะทั้งที่ว่าเราตัดเสร็จเราก็สามารถให้น้ำ ให้ปุ๋ยบำรุงเขาไปเลย แล้วก็ทำการงดน้ำ ตัดกิ่งไปต่อได้เลยแต่ถ้าเรางดน้ำจนแห้งนะครับ เราก็ทำการ บำรุงต้นให้น้ำให้ปุ๋ยเขาจะเกิดการแทงยอดอ่อนมาใหม่ ซึ่งมันจะยอดเขาก็จะไม่หยุดเขาก็จะเดินต่อ จะทำให้เราเสียโอกาสเสียเวลาตรงนี้ไป ครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะฮะของผมนะฮะ ครับผมสำหรับองุ่นที่ นี่ฮะ คือผมก็ยัง ก่อนที่จะมา ก่อนที่องุ่นเขาจะให้ผลผลิตได้สวยขนาดนี้นะครับ ก็คือการให้น้ำให้ปุ๋ย ให้ อาหารหลักอาหารรองของเขานะครับ ต้องอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็คือไม่ขาดนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกแคลเซียมโบรอนผมให้ตลอดนะฮะ ให้จนเขาเข้าสีนะครับ พวกนี้โอ้ลูกจะใหญ่พิเศษมาก ก็คือให้จนเขาเข้าสีก็ให้ 10 วันครั้งหรือ 7 วันครั้งแล้วแต่นะครับ ซึ่งเราก็ต้องดู ความสมบูรณ์ของ องุ่นของเราด้วยนะครับ ดูกิ่งดูใบ นะครับ อันนี้ก็ เราต้องดูหลายๆปัจจัยรวมกันนะฮะแล้วเราก็มาพิจารณาว่าองุ่นเราสมบูรณ์ไหม ขาดปุ๋ยตัวไหนหรือเปล่านะครับ แล้วเราค่อยเติมแต่งให้เขา ครับ อันนี้ก็ เนี่ยดูลักษณะใบเขา ใบใหญ่ก็สมบูรณ์ใช้ได้ฮะ ลูกเขาก็ ให้ผลผลิตที่แบบใหญ่ น้ำหนักดี ครับ อย่างพวงนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณครึ่งโลได้ฮะ สำหรับพวงนี้ ลูกใหญ่มากครับ ครับพวงนี้ก็เนี่ยก็เกือบโลครับ ใหญ่มากครับพวงหนึ่ง ดูกิ่งเขาก็จะสมบูรณ์มากฮะใหญ่สมบูรณ์ ตัดรอบหน้ายังไงก็ออกดอกครับ คือถ้าเราเลี้ยงเขาสมบูรณ์ เราจะไม่เสียรอบในการตัดกิ่งให้เขาออกผลผลิตนะฮะ เพราะว่าถ้าตัดไม่ออกผลผลิตรอบหนึ่งเราก็จะเสียเวลาไปประมาณ 3-4 เดือนนะ กว่าจะได้ตัดเอาผลผลิตเขานะครับ มันจะเสียเวลาตรงนี้ฮะ ดูฮะลูกใหญ่ฮะ ใหญ่มากฮะ เกือบเท่านิ้วโป้งมือฮะ ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังศึกษาเรื่ององุ่นอยู่ครับหรือกำลังปลูกอยู่นะครับ ก็หลักๆครับขี้วัวครับของผมจะให้แบบไม่ขาดสายนะ ก็ให้เขาเยอะฮะ2 รอบต่อขอบหนึ่งก็ถือว่าเยอะฮะ พวกนี้โอ้โหใหญ่มากฮะ นี่ ประมาณโลหนึ่งได้พวกนี้ฮะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลัง ปลูกหรือกำลังศึกษาอยู่นะครับ ถ้า องุ่นกำลังเข้าสีถ้าเจอลูกแตกก็ อย่าไปตกใจนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องปกติที่ช่วงนี้เขาจะ มีการแตก แต่เราก็ต้องซอยออกนะครับเพราะว่า เหตุที่เขาแตกเพราะเกิดจากการขยายตัวแบบเร็วในช่วงที่เขาเข้าสี ครับเขาจะทำให้แบบ ถ้าขาดแคลเซียมก็จะทำให้ลูกแตกง่ายนะครับ หรืออาจจะโดนเพลี้ยไฟเล่นตั้งแต่ช่วงแรก นะครับเราก็ต้องป้องกันเพลี้ยไฟด้วยช่วงแรก อันนี้ก็มีพันธุ์ไว้มะละกา ไร้เมล็ดนะฮะอยู่ด้วยสำหรับโรงนี้ ไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดูว่าไม่มีเม็ดจริงๆฮะ อันนี้ไม่มีเม็ดฮะเห็นไหมฮะ ไว้มะละกาฮะ ดูอีกลูกฮะ ไม่มีเม็ดฮะไว้มะละกาพันธุ์นี้ เนี่ยไม่มีเม็ดฮะ ก็น่าสนใจครับสำหรับไว้มะละกาไม่มีเมล็ดนะฮะ ตัวนี้ นี่ฮะ ก็ถือว่าได้คุณภาพครับผม สำหรับองุ่นในขอบนี้ฮะที่ให้ผลผลิตมา ครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับผมที่กำลังศึกษาหรือกำลังปลูกองุ่นอยู่นะครับ การปลูกองุ่นก็มีหลากหลายวิธีหลากหลายเทคนิคการ ทำในการดูแลเขาส่วนผมก็ เป็นอีกแนวทางให้ทุกคนได้ศึกษาแล้วลองดู แล้วก็วิเคราะห์ดูตามนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามหมดทุกอย่างนะเพราะว่าแต่ละพื้นที่การดูแลเขาจะ แตกต่างกันนะครับ ความสำคัญที่สุดก็คือการสร้างกิ่งเขาให้ได้แค่นั้นเองฮะ ครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับผม สวัสดีครับ